วันนี้ผมอยู่ที่สวนลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งอยู่บนพื้นที่ห้างนะครับผม มีสะพานเดิน มีจุดถ่ายรูปเห็น BTS ด้วย ซึ่งช่วงบ่ายก็ไม่ร้อน เพราะว่ามีเงาของโรงแรมดุสิตบังให้อยู่มากันนะครับที่นี่เดี๋ยวเราดูกันว่าแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไร ที่นี่คือเซ็นทรัลพาร์คดุสิตข้างหน้าผมก็คือดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนั่นเอง ซึ่งเป็น mixed use ขนาดใหญ่อยู่ตรงแยกศาลาแดงนะครับผม มีทั้งโรงแรม สำนักงานและก็ห้างนะครับผม และที่สำคัญก็มีสวนลอยฟ้าด้วย นี่ไงสวนลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เขาว่า7ไร่เลยนะ 7ไร่ยังไงเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่าเป็นอย่างไร ซึ่งตรงนี้แยกศาลาแดงก็ติดตั้ง BTS แยกศาลาแดงนะครับผม และก็รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับผม สถานีสีลมนั่นเอง ซึ่งขึ้นทางหน้าห้างได้เลยนะ ฝั่งนู้น ตอนนี้ผมอยู่ที่ MRT สีลมนะ เดี๋ยวเราจะไปเซ็นทรัลพาร์คดุสิตนะครับ เนี่ยครับเซ็นทรัลพาร์คถึงแล้วครับผมเข้าไปข้างในกันผมก็มีการแสดงด้วยข้างใน ซึ่งเราเดินเข้าข้างในนะครับหรูหรามากเลยนะครับ ซึ่งห้างก็เพิ่งเปิดใหม่นั่นเองผู้คนมากันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ วันนี้ ถ้าคนมาจากรถไฟฟ้าบนดินนะ เดินสกายวอล์กมาทางนี้ครับผม แล้วก็เข้าเซ็นทรัลพาร์คทางนี้เลย ซึ่งตรงนี้ก็จะชั้น2นะถ้ารถไฟฟ้าใต้ดินก็เข้าจากชั้น1นั่นเอง
เรียนท่านผู้
วันนี้คนเยอะมาก แล้วเราจะไปถึงสวนข้างบนไหมนะ มันไปทางไหนนะนี่คนเยอะจริงๆ จุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่อลังการคนชอบมาถ่ายรูปกันนะครับผม เป็นบันไดเลื่อน ไม่เชื่อผมใช่ไหมครับ ว่าคนมาถ่ายรูปกันนี่เต็มเลยครับผม ดูสิครับ ยืนถ่ายกันเต็มเลยเพราะในโซเชียลว่ามุมนี้สวยไปในห้างนะครับผม ซึ่งรูทปาร์คหรือสวนลอยฟ้านะครับ อยู่ชั้น 4 นั่นเอง ผมถามรปภ.แล้ว ซึ่งเราต้องขึ้นเป็นบันไดวนขึ้นไปนะ ขึ้นฝั่งนี้แล้วก็อ้อมไปขึ้นฝั่งนู้นนะครับผม เป็นกากบาทเลยครับทำให้คนได้เดินทั่วห้างนั่นเอง ซึ่งจุดทางเข้ารูฟปาร์คคือสวนลอยฟ้านะ ก็อยู่ตรงชั้น 4 นะ ซึ่งมีทางเข้าหลายจุดเลยครับผม ซึ่งก็จะเขียนเลยนะครับว่ารูฟปาร์คนะครับนี่ครับ ซึ่งเราเข้าเดินไปในสวนได้เลย นี่คือจุดทางเข้านะ เข้าทางศูนย์อาหารนะชั้น 4 นั่นเอง วิวเริ่มเข้ามาก็จะเป็นบรรยากาศเหมือนน้ำตกเนาะไปเราไปดูกันว่าสวนที่ใหญ่ถึง7ไร่เป็นยังไง ซึ่งบอกได้คำเดียวว่าคนเยอะมากเนี่ยคนมาดูสวนเยอะมากเลย ตรงนี้ลงไม่ได้เดี๋ยวทางขึ้น นี่ เดี๋ยวเข้าทางนี้นะครับ ขึ้นไปข้างบน ไปขึ้นไปดูกัน ต้นไม้เขียวจะอุ่มกำลังดีเลย มองไปทางไหนก็มีแต่ผู้คน มีจุดชมวิวข้างบนด้วยดูเขาทำเป็นหินผาเลยอ่ะ ซึ่งเขาทำเป็นสะพานไม้ให้เราเดินชมนะ ซึ่งข้างๆเราก็จะสัมผัสกับต้นไม้นะต้นไม้จริงๆไม่ใช่ของปลอมนะ พืชพันธุ์ที่มีอยู่ในเมืองไทยเฟิร์นอะไรพวกนี้ครับผม เยอะแยะมากมาย ซึ่งมีทั้งไม้ดอกและไม้ประดับ คนเยอะมากครับวันนี้บอกได้คำเดียว ซึ่งเขาเพิ่งเปิดนะครับผมคนก็เลยเยอะนั่นเอง เนี่ย ซึ่งไม้แต่ละต้นเราน่าจะรู้จักกันเนาะ เนี่ย ซึ่งเขาตกแต่งได้ลงตัว นอกจากนี้ก็ยังเป็นโซนน้ำตกต้นไม้นี่บรรยากาศเข้ากันเลย ซึ่งตลอดทางก็จะมีจุดไอแวะ ยืนถ่ายรูปได้ด้วยเนี่ยเป็นวิวอย่างเงี้ย คล้ายเหมือนที่เคยไปที่ฮ่องกงเนาะก็แบบนี้เลยอะแต่บ้านเราไม่มีมาเนาะ นี่ต้นไม้ดูสิ ต้นไม้สูงใหญ่แล้วก็ ต้นเล็กก็มีนะคนเดินเต็มเลยอะ ซึ่งทางเดินก็จะทำให้เป็นวนๆเนาะ รอบเนี่ยซึ่งเราสามารถเดินชมต้นไม้ได้รอบเลย เรียกว่าบรรยากาศ ที่ลงตัวระหว่างห้างและก็ธรรมชาติ เนี่ยครับผมซึ่งมีคนชื่นชมนะว่านี่ทำได้ดีมากเลยแบบผสมผสานให้คนได้มา ดูธรรมชาติเนี่ยดูสิ นี่คนมายืนเต็มเลยเนี่ย ซึ่งแต่ละจุดเหมาะสำหรับมาถ่ายรูปเนาะ เดี๋ยว มันกว้างจริงๆนะ แล้วผมจะเดินทั่วไหมเนี่ยไปเดินกันต่อ นี่หินอันนี้นะครับผมที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับผม ซึ่งมาตรงนี้ก็จะเป็นลานนะ มีน้ำตกให้เด็กเอ้ยน้ำพุให้เด็กได้เล่นเนี่ย เด็กก็สนุกสนานเลยเปียกปอนเลยเลยลูกเอ้ย โด เปียกแล้วครับผมทำเหมือนเล่นสงกรานต์เลยนะเดี๋ยวก็เดินในห้างอีกก็เย็นนะลูก ว้าว นี่ความสนุกของน้องๆนะ ซึ่งเขาให้เด็กเล่นกันนะ เป็นม่านน้ำ เว้ยผู้ใหญ่ก็เล่นนะ นี่สนุกเลย เหมาะสำหรับคนที่ ขับรถมาเนาะแล้วก็มีชุดเปลี่ยนให้น้องๆนะถ้าไม่มีชุดก็ไปซื้อในห้างได้ นะ นี่ ความสุขนะผมนี่ เราเดินดูไปรอบๆนะตรงนี้ก็จะเป็นลานกว้างนะมีที่นั่งให้นั่งพักผ่อนแล้วก็มีจุดยืนชมวิวนะครับผม ซึ่งตรงนี้จะเป็นลานกว้างนะ น่าจะรอบนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูโซนต้นไม้ดีกว่านะ ถ้าเรามายืนตรงนี้เราก็ยังเห็นสวนลุมสูงขึ้นกว่าเดิมนะ เมื่อกี้เราอยู่ที่ข้างล่างเราจะเห็นเนี่ยข้างบนก็เห็นวิวกรุงเทพสวยงามเลยอะ และนี่เป็นสวนอยู่ตรงนี้นะ ไปเราไปเดินดูกัน ขึ้นไปข้างบนได้ด้วยไปเราไปดูกัน ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปข้างบนนะ ซึ่งนักท่องเที่ยวมากันเยอะเลยทั้งชาวจีนต่างชาตินะ ระหว่างเดินขึ้นเราก็เห็นวิวตรงนี้นะนี่แต่เป็นลานน้ำพุที่เด็กเล่นกันแล้วก็เป็นลานสนามหญ้านะมานั่งพักผ่อนกัน คือก็ทำไว้ถึงนะ ซึ่งมาถ่าย รูปรับปริญญานะได้สวยเลยเนี่ย น้องก็มาถ่ายกัน ตรงนี้ก็เป็นโซนน้ำตกนะ บนไป7 ไร่นี้เขานับเป็น แผ่นกว้างหรือนับเป็นโซน เป็นชั้นขึ้นมาแล้วเรียงกัน หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ7 ไร่นี้ นับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ากลางข้างบนหรือว่า นับรวมกัน ทุกชั้นซ้อนกันซ้อนกันหรือยังไงก็ไม่รู้ เนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนี้ก่อน พื้นเดินก็เป็นไม้สวยนะ พอขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นจุดที่ มีให้ไหว้ด้วยนะครับผม เป็นท้าวสันตดุสิตนะ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีป้ายนะดุสิต เซ็นทรัล พาร์คนะ และส่วนข้างบนเราก็จะเห็นทั้งคอนโดโรงแรมนะครับผมซึ่งข้างล่างส่วนนี้ก็จะเป็นห้างนั่นเองแต่เราดูกันต่อเริ่มแดดมาแล้วครับผม ซึ่งตรงนี้ก็เป็นชั้นบนสุดแล้วเดี๋ยวเราเดินลงไปเดียวกัน ซึ่งตามที่บอกก็ว่า7 ไร่นะ น่าจะนับเป็นโซนแบบนี้ด้วยนะชั้นบนชั้นล่างก็รวมๆกัน7 ไร่ถ้าเป็นพื้นที่กว้าง7 ไร่ก็กว้างอยู่นะ นี่ฝรั่งก็มากัน ร้อนก็เริ่มหนีกันละ ซึ่งเราก็ได้สัมผัสกับต้นไม้นะใกล้ๆเลยเนี่ยกำลังเป็นดอกออกผลกันอยู่ซึ่งจุดนี้ก็จะเห็นสวนลุมด้วยนี่มุมบนละก็เห็นตึกเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะ นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะเลย เยอะเยอะเยอะซึ่งเพิ่งเปิดใหม่นะคนก็เลยยังมาเยอะกันอยู่ ไปเราเดินลงข้างล่างกัน ถ้ามองข้างล่างเนี่ยมองอีกรอบไหมสวยปะ สวยผมก็เสียวนะมันก็สูงนี่นะ ดูเสียวๆเนี่ยเขาจัดเป็นลำดับชั้นนะซูมเข้าไปเนี่ยจะมีทางเดินให้คนเดินนะแล้วก็มีจุดพักคอยตรงนี้จะอยู่ร่มหน่อยนะเราว่ามีเงาของโรงแรมบังให้นะ แต่โซนที่เรายืนตรงนี้ร้อน มากไป เราเดินลงไปดูที่ร่มๆกันดีกว่านะอย่าอยู่ร้อนเลยบางไทยร้อนแล้วโอ้ยร้อนมากต้องใช้ครีมกันแดดละแต่ตรงนี้ก็มุมสวยนะได้เห็นข้างล่างด้วย แล้วก็มองไปตรงโน้นก็เป็นสวนลุมพินีนะ กว้างขวางนะครับผม ตอนนี้เดินลงไปเนี่ยพื้นก็เดินอย่างนี้นะ ซึ่งเราจะเห็นนักท่องเที่ยวมากันเรื่อยๆเรียงๆแล้วก็มีจุดอย่างนี้นะให้ยืนถ่ายรูปพิงกันนะครับผม นี่ ซึ่งเราต้นไม้ก็มาให้เราสัมผัสถึงเลยนะ ซึ่งมีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์นะตามที่ผมอ่านก็บอกว่าเป็นพันธุ์ในประเทศไทยนี่แหละ เพราะว่าถ้าเอาต้นไม้ต่างประเทศมาต้องดูแลยากนะต้องเอาต้นไม้ที่อยู่ในเขตร้อนของไทยนี่แหละครับผม นะ ซึ่งถ้าเดินขึ้นมาเนี่ยมันก็มีทางอยู่แค่นี้ครับผม เดินขึ้นมาแล้วก็ต้องเดินลงทางเดิมนะ เรียกได้ว่า ถ้าใครที่กลัวร้อนก็อยู่โซนข้างล่างดีกว่านะ แต่ตรงนี้คนสนุกเฮฮาเด็กๆเฉพาะเด็กๆ เนี่ยเด็กรอเล่นน้ำกัน โอ้โหสนุกเลยเปียกลูกเอ้ยกลับบ้านเปียกนะครับ อ่ะเราเดินตรงเนี่ยเริ่มร่มแล้วตรงนี้ มีอาคารให้เราหลบร่มกันอยู่ หรือจะเข้าไปข้างใน ซึ่งเขายังไม่เปิดเต็ม 100% นะ ยังมีหลายร้านที่ยังไม่มานะ ตรงนี้ก็เป็นไม้ดอกนะ เนี่ยสวยงามเลย แล้วก็เป็นจุดที่ให้นั่งพักผ่อนนะ แล้วก็นี่เป็นสวนแบบนี้ ร่มรื่นเข้าไปข้างในไม่ได้นะ <laughs> เพราะเป็นสวนเนี่ย มี สมุนไพรด้วยเปล่า ไม่รู้ต้นอะไรบ้าง แต่มีเป็นดอนดอกด้วย เนี่ยแล้วก็มีจุดไอ้นั่งนะ เหมาะสำหรับมาเย็นๆนะมาดูแสงสีกรุงเทพเพราะ มันมีตึกเนี่ยกลางคืนน่าจะแสงสีสวยงามมากเลยอะ จุดทางนี้ยังไม่สำเร็จยังไม่เสร็จนะก็ไม่ให้เข้าตรงนี้รู้ไปไหน เนี่ยต้นไม้ นี่เขาไม้ดอกด้วยนะไม่รู้ดอกอะไรดอกอะไรเนาะรู้จักไหมเนี่ยใบแบบเนี้ย ไป เดินกันให้ทั่วเลยนะ ไม่ได้มากันบ่อย นะ เราไม่ได้มากันบ่อยเรามาตอนเปิดใหม่ๆถือว่าดี นี่มีคนถ่ายรูปรับปริญญาตรงนี้ ตรงนี้ก็ร่มหน่อยนี่มีไม้ดอกอะไรก็ไม่รู้ ก็สวยอยู่นะซึ่งอนาคตน่าจะเชื่อมเข้ากับตัวอาคารนะตอนนี้ก็ยังไม่เปิด ทุกส่วนนะ นี่ ซึ่งก็บอกว่าทิศทางอาคารจะหันเข้ากับสวนลุมนะเพื่อให้ฮวงจุ้ยดีและก็การพัดลมถ่ายเทอะไรสักอย่างเนี่ยแหละพลังดีพลังงานดีเข้ามาอะไรสักอย่างเนี่ยจากต้นไม้เนี่ยครับผม ซึ่งเขาจะดูตามหลักของ การสร้างตึกอาคารนะ แล้วก็สร้างต้นไม้ให้อยู่บนนี่7 ไร่ เพื่อคนเมืองจะได้มีสวนปาร์คแบบนิวยอร์กแบบ ต่างประเทศนะสหรัฐอะไรพวกเนี้ยที่เราเคยเห็นในหนังอะสวนปาร์ค ก็เลยสร้างที่นี่ครับใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนี่คือสวนลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีสะพานเดิน มีจุดถ่ายรูปเห็น BTS ด้วยซึ่งช่วงบ่ายก็ไม่ร้อนเพราะว่ามีเงาของโรงแรมดุสิตบังให้อยู่มากันนะครับที่นี่เดี๋ยวเราดูกันว่าแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไร ที่นี่คือเซ็นทรัลพาร์คดุสิตนั่นเองเรายืนจากตรงนี้เราก็ยังเห็นมุมข้างล่างนะไม่ร้อนเราลงไปข้างล่างดีกว่าไป ถือว่าโซนตรงนี้ดีมากเลยนะ แม้ช่วงบ่ายก็ไม่ร้อน เพราะมีเงาของโรงแรมบังให้อยู่เรียกว่าใครที่จะมาชอบเดินสวนก็มาเดินสบายเลยนะไม่ร้อนแน่นอน นอกจากมาเดินในห้างแล้วก็มาพักผ่อนสวนบนห้าง เรียกได้ว่ามาครั้งเดียวก็คุ้มนะได้ทั้งเดินสวนและก็ชมสวนลุมพินีซึ่งทำให้ดูเหมือนว่าสวนกว้างขวางนะเพราะว่าติดกับสวนลุมพินีด้วยเนี่ย ทำให้เราได้รับบรรยากาศหรือว่าโอโซนจากสวนนะครับผม มาเต็มๆเลย ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้มานะมาเลยนะ เซ็นทรัลพาร์คดุสิต เซ็นทรัลพาร์คชื่ออะไรวะ อะไรสักอย่างนี่แหละซึ่งมาทางไหนเหรอรถไฟฟ้าใต้ดิน ลงที่สถานีสีลมนะแล้วก็เดินเข้าในห้างได้เลยหรือ BTS ก็สถานีศาลาแดงนะแล้วก็มีสกายวอล์กเดินเชื่อมเข้ามาในห้างนั่นเอง ข้างล่างก็มีใบชะพลูนะ ซึ่งทุกที่ก็พื้นที่สีเขียวเต็มๆเลยแบบว่าไม่เป็นที่ว่าง เดี๋ยวเราเดินลงไปดูข้างล่างกันนะ เนี่ยมีต้นไม้นานาพันธุ์เลยเนี่ย สวยนะไม้ตกแต่งนะ ดูสิสวยอะต้นอะไรเนาะ อันนี้ก็ต้นอะไรล่ะ บอกตรงผมไม่รู้จักสักต้นแต่ถามว่าเคยเห็นไหมเคยเห็นแต่เราไม่ใช่นักพฤกษศาสตร์ไงก็ไม่รู้ว่าไม้ต้นไม้ประดับแต่ละต้นชื่ออะไร แต่ปัญหานี้ไม่ต้องห่วงนะไม้ยืนต้นเขาเขียนชื่อไว้ด้วยว้าแม่น้ำนั่นเองต้นนี้ ว้าแม่น้ำ ว้าวโซนตรงนี้เป็นโซนน้ำตกแบบน่ามาถ่ายรูปเหลือเกิน ในน้ำมีปลา มีปลาจริงๆด้วย อย่างตัวเล็กอยู่นะเราก็เพิ่งเปิดยาหายท้องสิลูก เนี่ยครับน่าจะมีปลาคาร์ฟนะตัวใหญ่ๆหน่อย โอ้ดูดิ น้ำพัดปลิวละลอยละล่องกันเลยลูก นี่คือปลาอะไรเนาะ ตรงน้ำตกก็มีพลังหมุนด้วยเนี่ย ซึ่งเขาเป็นการรับพลังงานดีๆนะ เนี่ย ซึ่งก็ตกแต่งตามฮวงจุ้ยนะครับผม และข้างในก็มีต้นเหมือนต้นข้าวเลยนะไม่รู้ต้นอะไร ซึ่งทุกที่ก็ตกแต่งเป็นสวน อย่างที่บอกนะครับผมก็เน้นพื้นที่สีเขียว อ้าว จุดนี้เข้าในห้างได้ด้วยครับผม นี่เดินเข้าในฟู้ดคอร์ทห้างไปกินอะไรหิวก็เข้าไปกินได้เลยเนี่ย ข้างใน เดินเข้าไปในห้างได้เลย นี่ เนี่ยต้นไม้ดูสิ ออกดอกออกผลอยู่นะ ดูต้นอะไร ไป เดินลงไป ข้างล่างนะ
เร็วเร็ว
นี่ เฮ้ยนี่ก็มีลูกด้วยอ่ะ ดูสิ โอ้ฝั่งนี้ก็มีลูกมีต้นอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย มีเป็นฝักด้วย เรียกว่ามองต้นไม้ ได้ทั่วเลยครับผมเหมาะสำหรับคนที่รักธรรมชาติเนาะ ตรงนี้ก็นะครับผม ซึ่งข้างล่างก็จะเป็นต้นไม้นะ ไปเราลงไปข้างล่างซึ่งมีหลายชั้นเลย ทุกพื้นที่มีต้นไม้ดอกไม้มาดับเต็มไปหมด ซึ่งเรียกว่า ถ่ายรูปจุดไหนก็สวยนะ ถ่ายรูปได้ทุกจุดครับผม สวยงามจริงๆ ซึ่งนักท่องเที่ยวก็มากันเยอะเลยนะ นี่ก็ลานน้ำตกเหมือนกัน และมีดอกไม้ริมน้ำตกด้วย ไปกันต่อ ใกล้จะหมดละ หมดนี้ก็กลับกันได้นี่วันนี้ผมมาถ่ายเพื่อนๆดูนะว่า สวนบนห้างเป็นอย่างไรนะครับผม ยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับผมซึ่งมีนักท่องเที่ยวมากันเยอะแยะเลยครับผม เรียกว่ามีทั้งต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ประดับนะและตรงนี้ก็ถือว่าดีหน่อยก็ เป็นพื้นที่ที่มีเงาของโรงแรมบังเลยไม่ร้อนเท่าไหร่ครับผม ร่มรื่นตลอดทั้งวันเลยละทีนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นลานให้นั่งนะพักผ่อนชมวิว สวนลุมนั่นเอง คนเยอะจริงๆซึ่งพื้นที่นั่งก็ตกแต่งแบบอินอ่อนและก็ไม้นะ เนี่ยพอนั่งมาถ่ายรูปตรงนี้ก็สวยนะวิวตรงนี้เหมาะสำหรับถ่ายรูปจริงๆใครอยากจะมาชมสวนลอยฟ้านะครับที่ดุสิต เซ็นทรัล ปาร์คนะครับก็มากันได้นะครับ BTS ก็ศาลาแดงรถไฟฟ้าก็สถานีสีลมนั่นเอง สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับใครอยากจะมาก็มากันเลยครับบ๊ายบาย